สวัสดีค่ะ ทิพย์สวัสดีค่ะก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะก่อนลูกยาย
สวัสดี
ขี้ดื้อขี้ดื้อนอน
เออ อันนี้แซ่บ อาบน้ำแล้ว
งูมาละ
ไปส่งผ้าเฮ้อลูกค้า
มาแล้วสอง
ไอ้ซื้ออาบน้ำแล้วยังไม่หวีผมเลย
ที่เราเห็นเมื่อวานน่ะมีกี่ตัวลูก
ทิพย์
ฮะ สามเนาะ หนึ่ง
มาหวีผมก่อน แล้วหวีผมปะ
หนึ่ง สอง สาม มันก็จะ
นี่พาไปส่งจะได้สี่ผืนวะนี่ ห่อของขวัญนะเพิ่นนำ เพิ่นเอาไปฝากหมู่เพิ่น เป็นผ้าพันคอ ทั้งหมดเลยสี่ผืน ไปส่งไปรษณีย์คำม่วง ไปนำนาเล็กกับแสบ นี่ไปส่งผ้า
ผ้าเช็ดตัวเล็กดิ เอาเวอร์ผ้าปูที่นอนแม่ไปนำแน่
หนึ่ง
เอามันเหลือ
แกะนม
ของแม่ใหญ่เพชรเนาะ
แกะนมพ่อแม่ เสร็จแล้ว เจอ ทิพย์จะไปส่งผ้าเด้อ พอดีน่าจะลืมอยู่แล้วนั่น มาของลินเพิ่นเต็มเลย
เนี่ยบ่มีหมูหรือซ้ำ
เอาอยู่ เสียเนาะ เจ็บแกะกล่องนม ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
ปั้น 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 ปั้นให้ยายเบิ่งดู อ่ะ โบก โบก ดูสนะ โบก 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 โบก
เอามาพี่ เอามาพี่ เอาไปเผื่ออีน่ะ แจมมาฮอดไปรษณีย์แล้ว
คือตำรวจรัดนะคะ
ตำรวจรัด <laughs> เดี๋ยวไปส่งพระ ไป เด็กเอาลง เอาเดี๋ยวอุ้มคน แจบอยู่นอนแล้ว <laughs> ไปนำนาเล็กก่อน อึบ นี่ฮอดแล้ว งานกีฬาอยู่ที่ว่าการ เรียกกันอยู่ว่าไปหรอวะ อ่ะ ไปกำลังนะส่ง ไม่ไปลูก ไม่ไป มาแล้ว คนกำลังหลาย น้าเล็กกำลังละเขียน ทิพย์ ทิพย์ ออกมาพี้ ไม่เคยเห็นเธอ มาพี้ลูก นี่ประตูเพิ่นละเข้ามาได้น่ะ แสบก้น เดี๋ยว
เอาไปนั้น เดี๋ยว เดี๋ยว น้าเล็ก
แพ็ค ทิพย์กะโกน กำลังส่งแล้ว ทิพย์กะโกน มาพี้ มาพี้ มาเร็ว มาเร็ว ไปพี้อยู่ ไปส่ง ส่งด่วนเด้อ ส่งด่วน มาพี้ทิพย์นะ เร็วๆ นั่งบ่ นั่งโต๊ะบ่ ส่งแล้ว มีดึงลูก มีดึง แล้วซื้อไปพื้อ ไปแล้ว <laughs> ขี้ดื้อทิพย์นี่ มามิ จ๋า อาเชิญ อาเชิญ อายุหันก็ที่ว่านั่งนี้ เห็นหมู่ คนกำลังหลาย มาเร็วๆ อาเชิญนาเล็ก เดี๋ยวนาเล็ก เดี๋ยวป้าไปหานาเล็กป้า มาเร็ว มีของคุณ ไปย่างย่างย่าง แล้วเตะเตะ กำลังจะกลับแล้ว บ๊ายบายอายเลย
ส่งเงิน
เขากำลังแข่งกีฬา แดดฮ้อน แดดฝน มาพี่ เล็ก พี่บ๊ายบายกันลูก เสร็จแล้ว ส่งของเสร็จแล้ว บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะ ส่งของแล้วนะคะ